ชีวิตของเธอ ก็เปรียบดังเหรียญหนึ่งอันที่มีสองด้านอยู่เสมอ ด้านหนึ่งคือความสุข อีกด้านหนึ่งคือความทุกข์ เธอทั้งหลายต่างใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต วิ่งไล่ตามเหรียญด้านที่เป็นสุข และพยายามอย่างยิ่งที่จะวิ่งหนีเหรียญด้านที่เป็นทุกข์ แต่เคยหยุดและพิจารณาดูบ้างหรือไม่ ว่าเหตุใดเมื่อยิ่งวิ่งไล่ตามความสุข ความสุขนั้นกลับดูเปราะบาง และคงอยู่เพียงชั่วครู่ชั่วยาม ราวกับเงาที่จับต้องไม่ได้ และในทางกลับกัน เหตุใดเมื่อยิ่งวิ่งหนีจากความทุกข์ เธอกลับรู้สึกว่ามันยิ่งบีบคั้น และเกาะกุมหัวใจของเธอแน่นขึ้นกว่าเดิม บัดนี้เราตถาคตจะชี้ให้เธอเห็นความจริงที่อาจพลิกความเข้าใจของเธอไปตลอดกาล เหรียญแห่งชีวิตนั้นไม่ได้มีเพียงสองด้านอย่างที่เธอเคยเข้าใจ หากพิจารณาให้ดี ระหว่างด้านหัวและด้านก้อยนั้น ยังมีพื้นที่เล็กๆที่เชื่อมสองด้านเข้าไว้ด้วยกัน เราเรียกมันว่าสันของเหรียญ ที่ตรงนั้น คือทางออก คือมุมมองที่สาม คืออิสรภาพที่แท้จริง มันไม่ใช่การเลือกหน้าใดหน้าหนึ่งของเหรียญ ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามสุขหรือการวิ่งหนีทุกข์ แต่คือการเรียนรู้ที่จะทรงตัวอย่างมั่นคงอยู่บนสันขอบแห่งความเป็นกลางนั้น หนทางนี้เราเรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง เพื่อที่จะเข้าใจสิ่งนี้ได้อย่างถ่องแท้ เธอต้องมองให้ลึกลงไปในจิตใจของตนเองเสียก่อน เราจะชี้ให้เห็นถึงต้นตอของปฏิกิริยาทั้งปวงที่เกิดขึ้นในใจของเธอ สิ่งนั้นเรียกว่าเวทนาหรือความรู้สึก เมื่อตาของเธอเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายได้สัมผัส หรือเมื่อใจได้นึกคิดถึงสิ่งใด สิ่งแรกที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ คือความรู้สึกดิบๆที่ยังไม่มีการปรุงแต่ง เราแบ่งความรู้สึกนี้ออกเป็นสามประการเพื่อให้เธอสังเกตได้ง่าย หนึ่งคือ สุขเวทนา ความรู้สึกสบายกาย สบายใจ เมื่อสายลมเย็นพัดผ่านผิวกายของเธอในวันอากาศร้อน นั่นคือสุขเวทนา เมื่อเธอได้ลิ้มรสอาหารที่ถูกปาก นั่นคือสุขเวทนา เมื่อเธอได้รับคำชื่นชม ความรู้สึกอิ่มเอมใจนั้น นั่นก็คือสุขเวทนา สองคือทุกขเวทนา ความรู้สึกไม่สบายกาย ไม่สบายใจ เมื่อเธอถูกของมีคมบาด ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น นั่นคือทุกขเวทนา เมื่อเธอต้องเผชิญกับคำตำหนิ หรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นดั่งใจ ความขุ่นมัวคับข้องใจนั้น นั่นก็คือทุกขเวทนา และสามคืออทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกเฉยๆ เป็นความรู้สึกที่ไม่เอนเอียงไปทางสุขหรือทุกข์ ขณะที่เธอนั่งนิ่งๆ รอคอยบางสิ่ง ขณะที่เธอเดินจากที่มึงไปยังอีกที่หนึ่งอย่างไม่มีอะไรพิเศษ ความรู้สึกเรียบๆที่เกิดขึ้นนั้นคืออทุกขมสุขเวทนา คนส่วนใหญ่มักมองข้ามความรู้สึกนี้ไป แต่แท้จริงแล้วมันคือฐานที่มั่นอันสงบสำหรับการฝึกเจริญสติ หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ จงฟังให้ดี เวทนาไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์ หรือเฉยๆก็ตาม มันไม่ใช่ตัวเธอ และไม่ใช่ของของเธอ เวทนาเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย นั่นคือการกระทบกันของอายตนะภายในกับสิ่งเร้าภายนอก เปรียบได้ดังการนำไม้แห้งสองท่อนมาเสียดสีกัน ความร้อนที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ได้มีอยู่ก่อนในไม้ท่อนใดท่อนหนึ่ง และไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆ มันเป็นเพียงสภาวะชั่วคราวที่ปรากฏขึ้น เพราะอาศัยการเสียดสีเป็นเหตุ เมื่อเราแยกไม้ออกจากกัน ความร้อนนั้นย่อมดับไปเองตามธรรมชาติ เวทนาก็ฉะนั้นมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป การมองเห็นความจริงข้อนี้ตามความเป็นจริง คือประตูบานแรก ที่จะนำเธอไปสู่การปลดปล่อยจิตใจจากการครอบงำของความรู้สึกเมื่อเวทนาเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ก็ตาม หากจิตของเธอขาดการฝึกฝน ขาดสติรู้เท่าทัน มันจะสร้างปฏิกิริยาตอบสนองต่อเวทนานั้นโดยอัตโนมัติ ตามความเคยชิน และปฏิกิริยานี้เอง คือบ่อเกิดของความทุกข์ที่แท้จริง เมื่อสุขเวทนาเกิดขึ้น ใจที่ไม่ได้ฝึกฝน ย่อมพุ่งเข้าไปหามันด้วยความปรารถนาอย่างรุนแรง เกิดเป็นตัณหา คือความทะยานอยากที่จะเสพเสวย อยากครอบครอง และอยากให้ความสุขนั้นคงอยู่กับเราตลอดไป ใจที่ไม่ได้ฝึกฝน จะทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม คือการผลักไสและต่อต้านอย่างรุนแรง เกิดเป็นปฏิฆะ คือความขัดเคืองใจ ความหงุดหงิดรำคาญ เมื่อความขัดเคืองนี้มีกำลังรุนแรงขึ้น มันจะแปรสภาพเป็นโทสะ คือความโกรธ ความเกลียดชัง และความพยาบาท ณ ขณะนั้น เธอไม่ได้เป็นเพียงผู้รู้สึกถึงความทุกข์ตามธรรมชาติ แต่เธอกำลังสู้รบกับมัน อยู่ในใจของเธอเอง เป็นการสร้างความทุกข์ทางใจ ซ้ำเติมเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ราวกับคนที่ถูกลูกศรดอกแรกยิงเข้าแล้ว กลับหยิบลูกศรอีกดอกหนึ่งขึ้นมาแทงตัวเองซ้ำที่แผลเดิม บัดนี้ เธอเห็นแล้วใช่หรือไม่ ปัญหาที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่ตัวเวทนา ซึ่งเป็นเพียงความรู้สึกตามธรรมชาติ แต่ทุกข์ที่แท้จริง เกิดจากปฏิกิริยาที่ตามมานี้เอง ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเข้าหาความสุข ตัณหา หรือการวิ่งหนีความทุกข์ ปฏิฆะ ทั้งสองอย่างนี้ ล้วนเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากรากเหง้าเดียวกัน นั่นคือความทะยานอยาก มันคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ที่ล่ามเธอไว้กับวงจรแห่งทุกข์อย่างไม่สิ้นสุด การวิ่งตามสุขก็ทำให้ทุกข์ การวิ่งหนีทุกข์ก็ยิ่งเพิ่มพูนทุกข์ แล้วทางออกที่แท้จริงอยู่ณที่ใด เมื่อเธอได้เห็นโซ่ตรวนที่พันธนาการจิตใจนี้อย่างชัดแจ้งแล้ว ในลำดับต่อไป เราตถาคตจะชี้ทางที่สามอันประเสริฐ ทางที่จะไม่ตกไปสู่ทางสุดโต่งทั้งสองสาย หนทางที่จะตัดโซ่ตรวนนี้ให้ขาดสะบั้นลง หากเธอพร้อมแล้ว เราจะแสดงธรรมว่าด้วย มัชฌิมาปฏิปทา หนทางสายกลาง อันเป็นอิสระเหนือสองฟากฝั่ง เมื่อการวิ่งตามสุขก็นำมาซึ่งความผิดหวัง และเมื่อการวิ่งหนีทุกข์ ก็ยิ่งเพิ่มพูนความทุกข์ หนทางที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่การเลือกข้างใดข้างหนึ่ง เราตถาคตไม่ได้สอนให้เธอกลายเป็นคนเย็นชาไร้ความรู้สึก แต่เราชี้ทางที่สามอันประเสริฐกว่านั้น นั่นคือมัชฌิมาปฏิปทา หนทางสายกลาง ทางสายกลางในธรรมวินัยนี้ไม่ได้หมายถึงการเดินกึ่งกึ่งกลางกลางอย่างไม่ชัดเจน หรือการประนีประนอมต่อกิเลส แต่หมายถึงการดำเนินวิถีแห่งปัญญาที่ไม่ตกไปในทางสุดโต่งสองสาย สายที่หนึ่งคือกามสุขัลลิกานุโยค นั่นคือการหมกมุ่นในการแสวงหาความสุขทางประสาทสัมผัสอย่างไม่สิ้นสุด การปล่อยให้ชีวิตถูกลากจูงไปด้วยอำนาจของตัณหาและความอยาก นี่คือสายพิณที่หย่อนยานเกินไปจนไม่เกิดเสียงแห่งปัญญา สายที่สองคืออัตตกิลมัฏฐานุโยค นั่นคือการทรมานตนเองให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์ ในทางจิตใจคือการบีบคั้นตัวเองด้วยความเกลียดชังต่อความทุกข์ การปล่อยให้ความขัดเคืองใจและโทสะเผาไหม้จิตใจ นี่คือสายพิณที่ตึงเครียดเกินไปจนขาดสะบั้นลง ทางสายกลางที่แท้จริง คือการปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์แปด แก่นของการปฏิบัติในบริบทนี้ คือการใช้สติใช้สติ เข้าไปรู้ทันปฏิกิริยาอัตโนมัติทั้งสองอย่างนั้นเมื่อความสุขเกิดขึ้น และความอยากได้เริ่มก่อตัว จงรู้ทันว่า โอ้ ความอยากได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น และความขัดเคืองใจเริ่มปรากฏ จงรู้ทันว่า โอ้ ความขัดเคืองใจเกิดขึ้นแล้ว จงรู้ โดยไม่กระโจนเข้าไปเป็นผู้เล่นที่ถูกกระแสอารมณ์พัดพาไป แต่จงฝึกฝนที่จะถอยออกมาเป็นผู้ดู เป็นผู้สังเกตการที่เห็นสภาวะเหล่านั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปตามความเป็นจริงของมัน นี่คือความหมายอันลึกซึ้งของการกลับมาทรงตัวอยู่บนสันของเหรียญที่เราได้กล่าวไว้ในตอนต้น มันคือการฝึกวางใจให้เป็นกลาง ให้เป็นอุเบกขาต่อทุกเวทนาที่เกิดขึ้น รับรู้ความสุข แต่ไม่หลงระเริงจนยึดติด รับรู้ความทุกข์ แต่ไม่ทุรนทุรายผลักไสด้วยความเกลียดชัง เมื่อนั้น เธอจะค้นพบความจริงอันยิ่งใหญ่ว่า อิสรภาพที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในการควบคุมโลกภายนอกให้เป็นไปตามใจปรารถนา แต่อยู่ที่การฝึกฝน และพัฒนาจิตใจของเธอเอง ให้เป็นอิสระจากการครอบงำของสุขและทุกข์ สุขและทุกข์ยังคงเป็นสองด้านของเหรียญที่พลิกกลับไปมาตามธรรมดาโลก แต่ใจของเธอ ผู้ตั้งมั่นอยู่บนสันขอบแห่งสติและปัญญา จะไม่ถูกเหวี่ยงไปมาตามการหมุนของมันอีกต่อไป นี่คืออิสรภาพ นี่คือความสงบเย็น ที่เธอสามารถค้นพบได้ด้วยตนเอง ในปัจจุบันขณะนี้ อุปมาแห่งปัญญาญาณ ลูกศรสองดอกแห่งทุกข์ ดูก่อนเธอทั้งหลาย ดังที่เราตถาคตได้กล่าวไปแล้วว่า เมื่อทุกขเวทนาเกิดขึ้น ใจที่ไม่ได้ฝึกฝน ย่อมสร้างความทุกข์ ซ้ำเติมเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ราวกับคนที่ยิงธนูใส่แผลเดิมของตนเอง บัดนี้เราจะอธิบายอุปมานี้ให้แจ่มแจ้ง เพื่อให้เธอใช้เป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการแยกแยะระหว่าง ความเจ็บปวดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ กับความทุกข์ที่เธอสร้างขึ้นเอง ลูกศรดอกที่หนึ่ง คือความเจ็บปวดที่มิอาจเลี่ยงแห่งการดำรงอยู่ จงเข้าใจความจริงที่เป็นสากลข้อนี้เถิด ไม่ว่าจะเป็นปุถุชนผู้ยังไม่ได้สดับธรรม หรืออริยสาวกผู้ได้สดับแล้วก็ตาม ทุกคนที่มีร่างกายและจิตใจนี้ ย่อมต้องเผชิญกับเวทนา คือความรู้สึก อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ลูกศรดอกที่หนึ่งคือนิยามของความรู้สึกเจ็บปวดดิบๆ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อกายและใจของเธอกระทบกับสิ่งต่างๆ ความเจ็บปวดทางกายจากอาการป่วยไข้ ความปวดร้าวจากการพลัดพรากสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ความรู้สึกเจ็บแปลบในใจเมื่อถูกผู้อื่นตำหนิติเตียน ความขุ่นมัวเมื่อต้องเผชิญกับความล้มเหลวและความผิดหวัง สิ่งเหล่านี้ คือลูกศรดอกที่หนึ่ง มันเป็นสภาวะธรรม เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติของการมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนบุคคลของเธอ และไม่ใช่สัญญาณว่ามีบางสิ่งผิดปกติ เราตถาคต ไม่ได้สอนหนทางที่จะทำให้เธอกลายเป็นผู้ที่คงกระพัน ต่อความยากลำบากในชีวิต แต่เราสอนวิธี ที่จะไม่ถูกทำลายล้างทางจิตใจ จากความยากลำบากเหล่านั้น ลูกศรดอกที่สอง คือบาดแผลที่เธอสร้างขึ้นเอง จากปฏิกิริยาตอบโต้ ความแตกต่างที่แท้จริงระหว่างปุถุชน กับอริยสาวก ปรากฏขึ้นณจุดนี้ เมื่อปุถุชนผู้ไม่ได้สดับธรรมถูกลูกศรดอกแรกกระทบ เขานั้นย่อมเศร้าโศกร่ำไรรำพัน ทุบอกคร่ำครวญ ย่อมถึงความงมงาย ปฏิกิริยาตอบโต้ที่ทุกข์ท่วมท้นนี้เอง คือลูกศรดอกที่สอง มันคือปฏิกิริยาลูกโซ่ทางจิตใจ ที่เธอปรุงแต่งขึ้นมาเอง เมื่อความรู้สึกเจ็บปวด ทุกขเวทนาเกิดขึ้น กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน คือปฏิฆานุสัย หรือความขัดเคือง จะถูกกระตุ้นให้ทำงานทันที จิตจะเริ่มต่อต้าน ผลักไส และพยายามสู้รบกับความรู้สึกนั้น การต่อต้านนี้เอง ที่สร้างกองทัพแห่งความคิด และความรู้สึกชุดที่สองตามมาเป็นพรวน ความโกรธ ความกลัว การสมเพชตนเอง การกล่าวโทษผู้อื่น ความวิตกกังวล ว่ามันจะไม่หายไป นี่คือ เวทนาทางใจ ที่เธอต้องประสบเพิ่มเติม จากเวทนาทางกาย หรือความทุกข์ใจระลอกแรก ปุถุชนจึงเป็นผู้ที่ถูกยิงด้วยลูกศรถึงสองดอก ดอกแรก มาจากโลกภายนอก แต่ดอกที่สอง มาจากมือของตนเอง ในทางกลับกัน อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เมื่อเผชิญกับการกระทบเดียวกัน เขาย่อมรู้สึกถึงความเจ็บปวดในเบื้องต้น ลูกศรดอกแรกเช่นกัน แต่เพราะท่านมีปัญญาและสติ ท่านจึงมองเห็นความรู้สึกนั้นเป็นเพียงความรู้สึกเกิดขึ้น และเดี๋ยวดับไป ท่านจึงไม่สร้างเรื่องราวของความโกรธหรือการสมเพชตนเองขึ้นมาซ้ำเติม ท่านจึง ย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ร่ำไร ไม่รำพัน อริยสาวกจึงเป็นผู้ที่ถูกยิงด้วยลูกศรเพียงดอกเดียว นัยสำคัญที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอุปมานี้ คือการมอบอำนาจกลับคืนมาให้เธออย่างมหาศาล มันหมายความว่า อิสรภาพและความสงบสุขของเธอไม่ได้ขึ้นอยู่กับการสร้างโลกภายนอกที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ แต่อิสรภาพคือทักษะที่ต้องฝึกฝนจากภายใน เพราะลูกศรดอกที่สองนั้น อยู่ในขอบเขตอำนาจของเธออย่างสมบูรณ์ เธอเป็นผู้ยิงมันขึ้นมาเอง เธอก็ย่อมเป็นผู้เรียนรู้ที่จะหยุดยิงมันได้เช่นกัน บทเรียนจากพิณสามสาย ความเพียรที่พอเหมาะ ดูก่อน เธอทั้งหลาย ในสมัยหนึ่ง มีบุตรของเศรษฐีนามว่า โสนะ เขาเป็นผู้ที่ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างสุขสบาย ฝ่าเท้าของเขานั้นบอบบาง จนมีขนอ่อนงอกขึ้นได้ เมื่อเขาเกิดศรัทธาและได้ออกบวชในธรรมวินัยนี้ เขาได้มุ่งมั่นปฏิบัติธรรม